ัาสวัยดีพี่น้องผมก่ามีส่วนลูกชายมันยมเนาะบานดานสุงสวนพอ๊สสวนขวานเนาะมีบ้านดีเงินเนาะมีนานพังบประมบ้านในชาชินม่งเนาะำลเตะ โบราภาผมร่วมกำลังกำลังปะบ,บ้องปะบ,บ้องเรามักแตกนอนคุณหมดแตกคุณหมดแตกแต โซนมกตั่วเนาะั่วเตแล้วประมาณสามมือกเต็นตัมกเตงหากระลุงมูลินเตะแรยกำลังข้าวทองลงเรือเตปิกายนี่เนาะ ก็การสอบตัวขึ้นกันเดเพื่ออันนี้พุดนานพักไว้นะเพื่อบุมพักเพื่อลงพักตะเกี่ยมะไวาาะ้ช่ไามพี่นาะมีบ้านเบียรพักไว้ ลูกสาวมาปูกต้นนั้นตอบุรีครับใชนานพักคือจอกครึ่งนึงอิกเพื่อจอกนานนึงเมามาใส่วานเยอะใส่ก่อน มีสวนกระพุกสวนสินไพรวาตวไะไคร้นะยะอ้าวคือว่านี่แม่นขั้นตอนเรื่องต้นในการพิจสรณาขั่วปกสอนด้วยน้ำเงินมามกฝากกดปั๊บถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปจากสอนได้เนาะเกี่ยวกับสวนทั่ว บามาหอดีบ่ลาราี่พีน้อง,งอน้องฟูยังราทางที่ต้อมาสมอันนี้คือว่ายกยก้าดูยล่วงของสวดน้องนี้ลารกมาขอขอบใจ